สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันในเรื่องของการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ปี 2565 นะคะ เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีนะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าสุริยปฏิทินรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับการทำนายดวงของอ้อนะคะ จะเป็นการทำนายผ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะ ไม่ได้อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวใดๆนะคะ ถ้าหากคุณไม่ทราบลัคนาไม่เป็นไรนะ เน้นฟังในสิ่งที่มันเชื่อมโยงกับคุณนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นกัน พอทำงานมาทั้งวันอาจจะเสียงแหบหน่อยนะคะหมายถึงว่าเสียงสั่นนิดนึงเนื่องจากว่า ทำคลิปมาต่อเนื่องนะคะ พยายามจะทำให้ ครบแบบ 12 ราศีในวันเดียว เพราะนั้นทุกอย่างก็จะรันรัวๆนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะว่ายังไงนะคะน่าจะเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะ ขอ Happy Birthday นะคะ กับแฟนๆที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ ให้โชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ Nine of Cups นะคะ ต่อมาจ้า Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วยเลิศดีเลิศเลิศเลอ perfect <laughs> โอ้ยคนจะรวยอะนะคะ ก็รู้สึกว่าพลังงานของชาวกรกฎเริ่มดีมาตั้งแต่เดือนที่แล้วที่อ้อทำคอนเทนต์ครึ่งปีหลังเนาะ King of Pentacles นะคะ Seven of Wands นะคะ 7ไม้เท้า The Emperor นะคะ 6 ดาบค่ะ Six of Swords นะคะ 3 ไม้เท้า Three of Wands นะคะ Six of Cups 6 ถ้วย เป็นไพ่ The Moon ขึ้นมาแล้วก็เอาคำของคุณนะคะ 9 ไม้เท้า Nine of Wands นะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวกรกฎนะคะลัคนากรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ เรียกว่าเป็นความมั่นคงนะคะ เป็น ความเป็นปึกแผ่นนะคะอาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่คุณมีความขยันขันแข็งมากๆ กับการสร้างเนื้อสร้างตนหรือว่ามีความจริงจังนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการทำงาน แต่สภาวะจิตใจอารมณ์ก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ มีความโลเลไปมานะคะ อารมณ์ของคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะคะ แตกต่างจากเวลาที่คุณทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าโปรเจกต์มากๆหรือมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ชาวราศีกรกฎยังต้องจัดการจัดสรรให้ลงตัวนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะถ้าเป็นปัญหาหรือมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะดวงการงานของชาวกรกฎนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง หลายๆท่านทำงานเกี่ยวข้องกับรับราชการทำงานสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างประเทศแดนไกลนะคะหรือว่าอาจจะอยู่ในองค์กรที่มีความมั่นคง หรือตัวคุณอาจจะถูกล้อมรอบด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจริงจัง แข่งขันกันสูงมากนะคะ หรือบางท่านคุณอาจจะ ที่ผ่านมาค่อนข้างจะมีความเต็มร้อยในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างมากเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้น ปัจจุบันนี้นะคะในดวงของชาวราศีกรกฎก็รู้สึกว่าเริ่มดีมากนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีให้คุณได้ชื่นใจหลังจากที่คุณได้เพียรพยายามมาตั้งแต่ครึ่งปีแรกนะคะ บุกบ่าฝ่าฟันขยันทำงานเน้นสร้างตัวตนเน้นสร้างความมั่นคงในเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ได้เห็นความสำเร็จผลลัพธ์ที่จากที่คุณขยันมาทั้งหมดคุณจะรู้สึกว่าพึงพอใจมากๆมีความสุขมากๆกับสิ่งที่ได้รับนะคะในเรื่องการงานถ้ามันเคยมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายไม่เข้าที่หรือคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะ priority อย่างไรนะคะความเป็นเจ็ดถ้วยคือ ทุกอย่างมันเคว้งไปหมดเลยนะคะพอสามไม้เท้าคุณเรียนรู้ที่จะปรับตัวหาวิธีการจัดสรรทุกอย่างให้มันลงตัวได้อย่างแยบยลนะคะเพราะฉะนั้นดีมากนะคะในเดือนนี้การงานของคุณจะเริ่มเป็นระบบจะเริ่มเป็นระเบียบนะคะที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานวันต่อวันไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเหนื่อยร่างกายหน่อยแต่รู้สึกว่ามีความสุขและที่สำคัญคุณดูมีสมาธิในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะหลายๆท่านนะคะอาจจะมีการตัดสินใจเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเพราะเกี่ยวข้องกับรายได้ที่เยอะขึ้นโอกาสที่มันโตขึ้นหลายๆอย่างที่เข้ามา offer เสนอให้คุณอาจจะมีการตกปากรับคำและย้ายงานไปอยู่ต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะคุณเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าสำหรับตัวเองนะคะถ้าเป็นในเรื่องของ งานอีกหลายๆท่านนะคะคุณอาจจะเป็นคนมนุษย์เจ้าโปรเจกต์นะคะ มีสิ่งหนึ่งที่ทำเสร็จแล้วสำเร็จแล้วคุณก็ยังอยากจะไปต่ออยากจะเพิ่มอยากจะขยายสิ่งที่คุณทำนะคะถามว่ามีผลดีกับคุณไหมมีแน่นอนมันจะเป็นผลการตอบรับในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการเงินทุกอย่างจะเสถียรภาพมากๆเพราะฉะนั้นขอให้คุณเต็มที่กับในเรื่องงานส่วนใครที่นะคะที่รอในเรื่องของตำแหน่งนะคะไม่ว่าจะเป็นสอบบรรจุนะคะเข้าเป็นทำงานเป็นพนักงานประจำหรือ รอตำแหน่งในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้รับนะคะคุณอาจจะสมหวังทุกอย่างถูกประเมินตามผลการทำงานนะคะก็เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเป็นเดือนแห่งความมั่นคงก้าวหน้าขยับขยายขึ้นไปอีกและรวมไปถึงในเรื่องของการใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในเดือนนี้คุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ดีและก็สามารถเอาไปต่อยอดในเรื่องของการทำงานได้นะคะเลิศมากนะใครที่หางานอยู่นะคะอาจจะมีเข้ามาให้เลือกหลายที่นะคะแล้วคุณจะได้แบบทำงานร่วมกับเจ้านายที่เป็นผู้ชาย นะคะ แล้วก็เป็นคล้ายๆต่างประเทศต่างชาติเนาะเป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงมาก แต่เนื้องานเนี่ยค่อนข้างดูท้าทาย ดูต้องใช้ความอดทนสูงเนี่ยต่างประเทศนะคะ โดดเด่นมากๆสำหรับคุณ หรือใครอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ ก็มีแนวโน้มสำเร็จได้นะคะไพ่ The Fool นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเป็นการสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่นำพาความสุขความสมหวังหรือความลงตัวมาให้กับชีวิตของคุณด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะเข้าที่เข้าทางนะคะ เป็นเดือนแห่งความมั่นคงของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนดวงของคุณนะคะในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวกรกฎนี้จะเป็นอย่างไร รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างจริงจังในเรื่องของการหารายได้ เพราะว่าคุณเน้นความมั่นคงเป็นหลัก ในที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานอย่างเดียวแต่ไม่รู้เลยว่าเม็ดเงินมันมาขนาดไหน ผลการตอบรับเป็นอย่างไร แต่คุณก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำไปต่อ เพราะคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำไม่มีทางที่จะสูญเปล่านะคะไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาเตรียมตัวได้เลยค่ะ ผลกำไร ผลลัพธ์การประสบความสำเร็จเงินทุกอย่างมันจะงอกเงยมาจากความขยันของคุณในอดีตนั่นแหละ เป็นเดือนที่คุณจะเกิดความเฟื่องฟู รู้สึกมั่งคั่ง รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกมีความสุขขึ้นมา จะมีรายได้เข้ามาเยอะ แล้วก็อยู่ในจุดที่คุณสามารถจัดสรรกลายเป็นเงินเก็บได้นะคะ ใครที่อยากได้อสังหาบ้านคอนโดอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ได้นะคะ หรือว่า จากปัญหาเดิม มีเงินเข้ามาเยอะมากๆ แต่เก็บเงินไม่เป็น มันสเปะสปะไปหมดเลยพอเข้าสู่กรกฎาคมจัดสรรบัญชีได้เก่งมาก แบ่งทุกอย่างได้ลงตัว เพราะฉะนั้นทำให้คุณเห็นตัวเลขในเรื่องของรายรับชัดเจน มันก็เลยทำให้คุณสามารถเก็บเงินได้ตรงตามเป้าหมายของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เหนื่อยมาก การเงินก็มาเยอะมากเช่นเดียวกัน เป็นอะไรที่คุณรู้สึกชื่นใจ แต่ในเรื่องของการเสียเงินอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน เพราะอารมณ์ของคุณมันอยู่กับที่นานๆไม่ได้ ต้องมีการผ่อนคลายบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเสี่ยงเงินกับการเดินทางเนาะ เพื่อเป็นการชาร์จ energy ให้กับตัวเองนะคะ อ่ะ มา ขอดูต่อ ไพ่ยันนโลกอยากบอกอะไร ไพ่ยันนโลกอยากบอกอะไรกับคุณ และหลายท่านอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้ เพาะต้นไม้ขาย หรือชีวิตของคุณกำลังจะร่มเย็นเนี่ย กล้วยที่มีลูกเยอะๆ เหมือนผลกำไรอ่ะ มันจะผลิดอกออกผลอ่ะเตรียมตัวเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เปลี่ยนสถานะที่คุณเป็นอยู่จากเดิมธรรมดาธรรมดา ตอนนี้รายได้เยอะขึ้นอาจจะแบบแต่งตัวภูมิฐานขึ้น ดูแพงขึ้น อะไรเงี้ย เป็นช่วงของการ transformation ตัวเองนะคะ ปรับลุคปรับโฉมของตัวเองเนาะ ในเรื่องของรายได้ทีแรกมันก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่ทีนี้ถ้าในเรื่องของการมีชื่อเสียงจะนำพาในเรื่องของรายได้มาให้กับคุณอย่างมากมาย หรือทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ฉะนั้นขอให้คุณเน้นความขยันไว้ แล้วการเงินของคุณจะเฟื่องฟูมาก ร่ำรวย สุขสมหวัง มีกินมีใช้ ไม่ขัดสนแน่นอนนะคะ เป็นช่วงเวลาของคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะ สำหรับคนราศีกรกฎ ส่วนในเรื่องของ ดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะดวงความรักของชาวราศีกรกฎถ้าเป็นในเรื่องของคนโสดบ้างานจ้าชีวิตทำแต่งานสนุกกับการทำงานนะคะไม่ค่อยเปิดใจให้ใครหรอกเพราะว่าอาจจะด้วยเคยมีประสบการณ์ทางความรักที่ไม่ดีทำให้คุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นและสนุกในการทำงานนะคะเอามองว่าตัวคุณเริ่มแฮปปี้นะคะเริ่มแต่ในใจของคุณอาจจะเหงา แม้ว่าจะทำงานหนักแต่ถ้าหลังจากเลิกงานไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วคุณจะเหงานะคะมีความว้าเหว อยากได้ใครสักคนหนึ่งคอยปลอบประโลมคุณเวลาทำงานหนักๆมาเวลาเหนื่อยๆมาแต่ก็ยังมีความกลัวในเรื่องของความผิดหวังอยู่เอารู้สึกว่าตัวคุณน่าจะมีใครอยู่ในใจนะคะเป็นคนที่เด็กกว่านะคะ Page of Cups นะคะ พลังงานของธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรือ อาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งค่ะจากการโยกย้ายย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยนะคะเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนประเทศเดียวกันก็ได้นะคะแต่เป็นลักษณะของการไปเจอกันต่างถิ่นหรือเจอกันจากการโยกย้ายลักษณะของการได้เจอเอามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ค่ะศึกษาดูใจดูตัวตนของกันและกันอย่างเชิงเพราะตัวคุณค่อนข้างระมัดระวังกลัวในเรื่องของการโดนหลอกหรือว่ากลัวในเรื่องของความผิดหวังในปัญหาของความรักที่เหมือนอดีตมันจะซ้ำรอยนะคะอันก็เลยใช้เวลาในการศึกษาดูใจคนคนนี้ค่อนข้างนานพอสมควรนะคะเดี๋ยวดูต่อให้ว่าจะเป็นอย่างไร คนโสดเนี่ยมองว่าแบบ คุณก็มีใจนะแต่มีความกล้าๆกลัวๆกับเขาอะจะผิดหวังอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนใช้เวลาในการดูใจมากขึ้นนะคะมองทุกอย่างด้วยเหตุและผลนะคะ ก็จริงๆก็มองว่าความรักเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจอาจจะด้วยตัวคุณนะคะยังมีการปิดกั้นความรู้สึกอยู่แต่ก็ยังอยากรู้จักเขาอยากเรียนรู้อยากคบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าจะเปิดในเรื่องของสถานะของการเป็นแฟนยังไม่พร้อมค่ะเพราะว่าด้วยความผิดหวังในอดีตอะไรประมาณนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะรักใครอยากอยู่กับตัวเองอยากเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้ทำมาหากินก่อนอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนเป็นสถานะที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะ คุณค่อนข้างจริงจังกับคนนี้นะเขาน่าจะเป็นราศีเมษลัคนาเมษหรือเป็นคนที่แบบ ดูจริงจังในความรักอะดูเป็นคนมีทิฐิในตัวเองระดับหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนที่มีสปิริตในการแสดงออกในความสัมพันธ์แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเพราะทุกอย่างมันดูเป็นความพยายามเป็นความล่าช้าณตอนนี้รู้สึกว่าตัวคุณเหงา นะคะอยากได้ความสัมพันธ์ดีๆอยากได้ความรักที่เข้าใจกันหรืออยากจะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่จากเดิมที่รู้จักกันครึ่งๆกลางๆมามาหายหายคุยบ้างไม่คุยบ้างมันเดาทางกันไม่ถูกนะคะมันจับทิศทางความสัมพันธ์ไม่ได้ตอนนี้นะคะน่าจะมีการตัดสินใจที่จะเริ่มความสัมพันธ์หรือมีเกณฑ์จะได้รับข่าวสารในเรื่องของการเริ่มต้นความรักหรืออาจจะเป็นโมเมนต์ที่ ตัวคุณเริ่มมีความสุขรู้สึกดีกับตัวเอง แล้วความรักก็เริ่มหวนคืนกลับเข้ามานะคะมองว่ายังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากคนคนนี้ได้ ยังมีอะไรที่มันเชื่อมโยงถึงกันและกันอาจจะด้วยความรู้สึกที่ผูกพันหรือต่างคนต่างเป็นคนในสเปคของกันและกันด้วยนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องงานที่ดึงทั้งคู่กลับเข้ามา เพราะนั้นน้องบอกได้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันจะมีการหวนคืนเข้ามาในเรื่องของการแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาด และค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่มั่นคงขึ้นนะคะ เป็นความรักแบบ ใช้เหตุและผลนะคะในการ ดำเนินความสัมพันธ์รวมไปถึงคุณกับเขาต่างคนต่างใจเย็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขออนุญาตดูความรู้สึกของคนคนนี้ เขาน่าจะเป็นราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ธาตุดินมังกรกันพฤษภด้วยนะคะ ไพ่ Four Pentacles นะคะไพ่สี่เหรียญ เขาเป็นคนที่นิ่งมากนะคะ เป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูง Ten of Cups เป็นพลังงานของการอยากจะเป็นครอบครัวค่ะ ความรักที่อบอุ่น เรารู้สึกว่าคุณอาจจะโดน เขาส่องอยู่นะ <laughs> โดนเขาแอบติดตามความเคลื่อนไหวทุกสิ่งอย่าง เขาจับตามองคุณแบบตาไม่กระพริบเลย เพราะว่า เขากำลังที่จะมีการตัดสินใจเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นเขา อยากส่อง อยากดูให้แน่ใจว่าคุณเป็นคนที่น่ารักตลอดเวลาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะค่อนข้างกลัวในเรื่องของ การลักซ้อน กลัวในเรื่องของการถูกปฏิเสธด้วยนะคะ แต่เร็วๆนี้อ้อรู้สึกว่าเขาจะมีการวางแผนนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ ในเวอร์ชันที่มันดูอบอุ่น มากกว่าที่จะนิ่งๆ ดูเป็นคนมีอีโก้ ดูเป็นคนที่เย็นชามาจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว เขาจะมาในเวอร์ชันของการแสดงออกทางความรักที่มีความห่วงใยคุณมากยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ถ้าเป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับไพ่ยานโลกนะคะณเวลานี้คุณดูงดงามมากๆค่ะ คุณดูดี คุณดูสง่ามาก คุณดูแบบ ถูกใจเขาไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็มีคนพยายามเข้ามาลายล้อมคุณ อาจจะด้วยมาจีบมาชอบ หรือคุณทำงานเจอกับคนเยอะ เขาพิจารณามาแล้วนะคะ เขาไม่สามารถที่จะทนความรู้สึกของเขาได้ เขาจะปล่อยทุกอีโก้ของเขาอะนะคะ เลือกคุณเป็นคู่ชีวิต เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์และปลุกพลังความรักให้มันดูสดใสขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันจะโอเคขึ้น จะสวยงามขึ้นหลังจากที่คุณก็ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะคะ เป็นความรักที่ต้องฝ่าฟันกันเยอะ แต่สุดท้ายก็สมหวังนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ส่วนความรักของคนมีคู่นะคะ ในสถานะนี้เป็นยังไงนะคะ คุยกับคบอยู่กับ ต่างชาติไหม หรือจะคบอยู่กับคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นความสัมพันธ์ที่ในอดีตนี้ค่อนข้างดูพยายามนะคะ พยายามสร้างอะไรต่างๆมาร่วมกันนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้มันมีความคิดถึงกันมาก อาจจะด้วยพวกคุณมีระยะทางหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันด้วยความจำเป็นในเรื่องงานหรือการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่6ดาบคือด้วยระยะทางนะคะ ณตรงนี้เอารู้สึกว่าเขาจะมีการเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะได้รับ message ข่าวสารจากเขา การบอกรักข้อความของการคิดถึง การแสดงออก ด้วยในเรื่องของความห่วงใยต่อตัวคุณมากขึ้น ตอนนี้เขากังวลกระวายมากเลยนะคะ คู่รักของคุณ กลัวในเรื่องของการโดนแย่งชิง กลัวมีคนมาจีบ เพราะณเวลานี้คุณดูสง่างามมาก คุณดูดีมาก คุณดูมีความสุขกับตัวเองค่ะชีวิตของคุณมันดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นั้นคู่รักของคุณนะคะ ก็อาจจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขาพยายามทำงานในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ เพื่อเป็นความมั่นคงร่วมกันนะคะ เขามองว่าพลังงานความรักของพวกคุณไม่ใช่มือที่3 แต่เป็นในเรื่องของการเวลาไม่ตรงกัน การไม่ได้เจอหน้ากันแล้วคิดถึงกันอย่างมากนะคะ เป็นช่วงของการฝ่าฟันอุปสรรคด้วย เดี๋ยวทุกอย่างจะดีนะคะ จะมีการได้เดินทางร่วมกันในเรื่องของการพักผ่อน หรือว่าอาจจะเกี่ยว กับในเรื่องของการสร้างชีวิตไปร่วมกันนะคะ Temperance คือการเดินทางค่ะ การเดินทางน่าจะเป็นคนต่างชาติเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ หรือเจ็ดดาบเขาแอบดูคุณอยู่ จะมีการได้นัดเจอกันค่ะ ใช้เวลาที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อน เนี่ยเป็นการดินเนอร์นะคะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็ แสดงความรักหรืออาจจะพูดถึงแผนการในอนาคตที่มีร่วมกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเขาไม่ได้นอกใจคุณ ไม่ได้มีปัญหามือที่3 แต่เป็นปัญหาของการทำงานเยอะแล้วไม่มีเวลาให้กัน นะคะ เจอหน้ากันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาเลือกคุณค่ะ และพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอย่างไปร่วมกันนะคะ ที่สำคัญแฟนของคุณคู่รักของคุณเป็นคนขี้หวง ขี้หึงมาก ถึงตัวจะไม่อยู่ใกล้นะคะ แต่คอยส่องคอยติดตามคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตนะคะ ขายของนิดนึง <laughs> ขออนุญาตขายคอลลาเจนนะคะ ขายมา3เดือนแล้วเนี่ย ขายดีมากนะคะ ก็มาแจ้งโปรโมชั่นในเดือนกรกฎาคมนะคะ คอลลาเจนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวใส ผิวขาว ขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวเรียบเนียน ใครมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย มันจะจางลงนะคะ ผิวหน้าคุณจะใสขึ้นเลย ผิวตัวคุณด้วยนะคะ ทานได้ทั้งชายและหญิงนะคะ เป็นรูปแบบของผงชงนะคะ ผงชงก็จะเป็นแบบนี้ ชงแบบเป็นสีแบบนี้นะคะ ทานทุกวันวันละซองนะคะ โปรโมชั่นยังไงนะคะ ถ้าเป็น1กล่องขายในราคาปกติอยู่ที่699 บาท แต่ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทย หากคุณสั่ง2กล่อง ราคาปกติอยู่ที่ 1,398 บาท จะเหลือ 1,300 บาทถ้วนนะคะ 3 กล่องนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 2,097 บาท จะเหลือ 2,000 ถ้วน ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยนะคะถ้า 4 กล่อง อันนี้โปรนี้พิเศษมาก 4 กล่องเนี่ย ราคาปกติอยู่ที่ 2,796 บาท จะเหลือ 2,700 บาทถ้วน แล้วก็แถมให้อีก 1 กล่อง เพราะฉะนั้น 4 แถม 1 แถมลดราคาให้อีก แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งให้อีก เพราะฉะนั้นโปร 4 กล่อง แถม 1 กล่องเนี่ยคุ้มมากๆสำหรับใครที่ทานแล้วติดใจเนี่ย ให้ตุนให้เก็บได้เลยนะคะเนาะ การันตีในเรื่องของผลลัพธ์ให้ เพราะว่ามีคนสั่งไปแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำเนี่ย2รอบ 3 รอบ 4 รอบก็ยังมีนะคะ ได้ผลดีจริงๆนะคะ ฝากเอาไว้สำหรับแฟนๆจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างสั่งซื้อได้เลย มีของพร้อมส่งนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ